สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Palmmingo นะคะ วันนี้ปัมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวที่อุดรธานีนะคะ แล้วเราก็อยู่กับพี่น้ำตาล นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือเพิ่งชวนพี่เมื่อวานนี้ แล้วก็จองโรงแรมแล้วเราก็จะไปกันเลย
ค่ะ
นะคะ วันนี้แบบท้องฟ้าเป็นใจมาก อากาศแจ่มใสมาก
ไม่แดดมาก อืม
ใช่ไม่แดดมากแล้วแต่ไม่ไม่รู้ว่าเออว่าจะมีฝนตกหรือเปล่า
ก็ก็ดีนะฝนก็ยังไม่ตก
แล้ววันวันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
ไปที่โรงแรมอัมมานค่ะอัมมานก็คือจะเป็นโรงแรมสไตล์อ่า Moroccan บวกตุรกีนะคะ อาจจะมีกลิ่นอายของแขกด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นโซนแขกเนาะ
อืม อืม
โอเค
นะแล้วก็ที่อยากไปโรงแรมนี้มากเพราะว่าพี่นะคะบอกว่าโรงแรมเนี้ยคือสวยแล้วก็ข้างในอ่ะบรรยากาศดีอาหารอร่อยอะไรเงี้ยแล้วช่วงเนี้ยคือเราอ่ะติดซีรีส์อินเดียไงคือคนอื่นเขาจะติดแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอินเดียเราติดซีรีส์อินเดียนะคะเออเราก็เลยแบบอยากใส่นู่นนี่นั่นชุดสาลีชุดแลงก้าอะไรอย่างงี้นะคะอยากแบบว่าจะลองเป็นมหาราณีดูสักวันนี่พี่สาวก็เลยจัดมาเลยจ้า
ตกแต่งดี ค่ะ อืม ใช่ แลงกา อ่า ชุดส้มแดงมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดู
แดงมาเลยนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าถึงโรงแรมแล้วจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะ
อุดรนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วก็ห้องน้ำ <laughs> ต่อมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ วิได้แบบว่ากลิ่นอายสไตล์ตุรกี น่ารักจังฝักบัวใช่หอมเนาะแล้วก็ฝักบัวนะคะก็จะเป็นทองเหลืองแบบนี้ ทองเหลือง ทั้งอันคือแบบ ทุกชิ้นเลยเนาะจะเป็นทองเหลืองแบบนี้นะคะที่ใส่กระดาษทิชชู่หรือว่าอะไรต่างๆก็ตาม พี่เดน
จ้าเอ๋ ดูสิ แล้วก็มีนะคะในห้องน้ำอุปกรณ์ในห้องน้ำเนาะ แชมพูมีอะไรเงี้ย อุ้ยเขาแบบคุมโทนสีสวยเนาะ เป็นแบบออกน้ำตาลอะไรเงี้ย
ออกมาจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่แบบว่าดูดีมีสไตล์นะคะ แล้วก็เมนู เออ มีอะไรกินบ้าง แบบ อุ๊ยเป็นอะไรที่เราชอบทั้งนั้นเลย มัสมั่นไก่โรตี นู่นนี่นั่น โอเค นะคะ ฮัลโหล
ค่ะต่อเล็บอยู่
มีคนแบบว่าติดเล็บ เอาเล็บมาด้วยนะคะ ตื่นไม่ทันนะคะ เมื่อเช้าแล้วก็ห้องสวยมาก สวยมากแม่ดูข้างหลัง นะคะ มีแบบโคมไฟเอ่ยอะไรเอ่ย เดี๋ยวจะให้ดูวิวข้างนอกนะคะ อ่านี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ เอาไว้นั่งเล่น เปิดออกมาก็นี่เลยจ้ะ โอ้โห วิวมันได้นะคะ แสงมันได้ แล้วตอนนี้หน้าของเราก็คือผ่องมากนะคะ แสงแบบตอนบ่ายๆ <laughs> เอ้ยทำเล็บ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะลองแต่งชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรสาลีนะคะ วันหนึ่งนะคะ ทั้งวันเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ในโรงแรมนี้ วันนี้เราจะไม่ออกไปไหน เราจะกินข้าว เราจะเดินเล่น เราจะถ่ายรูปนะคะ อยู่ในโรงแรม แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะ ขับรถมาเพื่อแบบมาพักที่นี่แบบ อยากมานอนเล่นๆน่ะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
แค่ได้ลากกระเป๋าออกจากบ้านก็ดีใจแล้วนะคะ
ใช่ แค่แบบว่าได้ออกมาข้างนอกนะคะ แต่เราก็ไม่อยากออกไปเที่ยวข้างนอกสักเท่าไหร่นะแบบว่าอยู่แต่ในโรงแรมก็ปลอดภัยกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น เราก็เลยแบบจะอยู่แต่ในโรงแรมนี่แหละ ภายในโรงแรมนะคะ เดี๋ยวแต่งตัวแล้วก็มาดูกันว่าจะเปลี่ยนลุคได้ไหมจากสาวหมวยนะคะ จะเปลี่ยนเป็นแบบสาวแขกได้ไหม หน้าจะแบบเป็นยังไงก่อนแต่งยังไงก่อนแต่งหน้าก็ไม่เป็น ดูตา เล็กแค่นี้ งั้น เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
ตอนนี้คือหน้าสดมากนะคะ แล้วก็มาดูว่า เอ้ย เป็นสิวแล้วก็แบบมาเป็นวันนี้ด้วยนะ เต็มหน้าเต็มคางเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าหมวยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นร่างเป็นสาวแขกได้ไหม สาวแขกแบบตุรกีคมๆเข้มๆนะคะ ทางนั้นเขาแบบว่าได้อยู่แล้วไง หน้าเขาคมไง แต่ดูทางนี้คือแบบ ตาก็ไม่มียากนิดนึงนะคะ
แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างพอได้ไหม <laughs> แต่งหน้าเสร็จแล้วตอนนี้เหลือแต่งตัวอ๋อใช่เหลือปากนี่นะคะ
ทาปากเลย
เสร็จแล้ว
อ่ะติดตุ้มหูอยู่ค่ะเอ่อชุดไหว้บรรพบุรุษนะคะเนี่ยค่ะ
เป๊ะมากจ้า อันนี้คือจัดเต็ม
จัดเต็มอะไรขนาดนี้เออ
ไม่ได้เช่าด้วยนะ คือขนมาเอง
ซื้อเลยจ้าโอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อน แล้วก็มาดูนะคะ ว่าจะได้ไหมนะ อาหมวยจะแปลงร่างนะคะ เป็นแบบ มหาราณีได้หรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวคอยดูนะคะ
ทำทำอะไรอ่ะ
ใส่สร้อยหัวใหญ่อะยัดไม่ได้ดูสุดสายแล้วเนี่ย
อ้าวทำไงอ่ะเป็นมงกุฎเลยปะ
ดูติดหู
หรือใส่แบบนี้หรอ
เนี่ยหรอ เออติดหู แล้วตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มที่มากแม่นี่นะคะเห็นอัญมณีของฉันไหม <laughs> อัญมณีร้อยล้านนะคะวันนี้ขอเป็นมหาราณีหนึ่งวันนะคะก็คือจัดเต็มเอาชุดมาเองแต่ว่าข้างล่างมีให้เช่านะคะถ้าเกิดใครมาแล้วอยากแต่งตัวแบบนี้ก็คือได้มาเช่าได้มาแต่ตัวแล้วก็แบบมีครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างกันนะคะว่าบรรยากาศของโรงแรมเนี่ยภายในโรงแรมนะคะจะสวยงามขนาดไหนนะคะแต่เมื่อกี้เดินผ่านคือห้องอาหารสวยมาก
ใช่
ห้องอาหารคือแบบว่า
เดี๋ยววันนี้ก็จะทานข้าวที่นี่ด้วย
อืม ใช่ค่ะจะใส่ชุดนี้แหละทั้งวันนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงกับ Amman Unique Hotel นะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็จะใส่แบบนี้เลย ทุกวันเราก็จะแบบยุ่ยๆบดๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันแล้วกันหิวข้าวแหละไม่ไหว ลงไปข้างล่างกันเถอะ อันนี้จะเป็นห้องอาหารของทางโรงแรมนะคะ อุ๊ยสวยงาม สีฟ้า เหมือนในหนังอันนั้นเลยอะศึกสองราชันที่ปั๊มกำลังดูอยู่อะตอนเนี้ย ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งทานอาหารอยู่ในห้องอาหารของโรงแรมนะคะซึ่งสวยมากๆโทนสีฟ้าแบบฟ้าออกน้ำเงินอะแบบที่เราชอบเลยนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบ <laughs> เคือง เคืองชุดคือใส่อย่างนี้จริงได้เหรอทั้งวันไม่รู้มันต้องพาดหรือว่ามันต้องตกลงมาเนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย เออแต่ว่าถ่ายรูปออกมาสวยทุกรูปเลยเนาะที่เนี่ยคือแบบว่าทุกมุมของโรงแรมนะคะก็คือถ่ายรูปสวยหมดเลยมีแบบที่ถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ลงมาทานที่นี่นะคะ จะใส่สีเขียว <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไง เรา
เขียวเหนียวซับ
คือมาแค่คืนเดียวแต่ชุดนะคะ คนละสาม
เอาลากกระเป๋า
เออ ลากกระเป๋าเดินทาง คือตอนนี้ขอแค่ feel ได้ลากกระเป๋าเดินทางมา ใครที่อยากจะได้อารมณ์เหมือนไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็มาที่นี่ได้เหมือนอยู่แถบๆแบบ
ตุรกี
ตุรกี คืออย่างชื่อเขาเนี่ยอัมมานเนี่ยก็เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งของประเทศจอร์แดนนะคะ คือมันจะเป็นแถบๆทะเลทรายอะไรอย่างนี้แหละ แต่พอเราดูเราเป็นเอเชียที่เราเราก็ดูตีรวมว่ามันแบบคล้ายๆกับอินเดียเนี่ยนะคะเขาก็เลยมีชุดอินเดียชุดแขกให้เราเช่าด้วย แต่นี้เราก็เลยเตรียมมาแบบ มาปาก อืม ค่ะนี่น่ากินมากเลย เต็มเลยเนี่ยใช้กุ้งสด หอยแข็งนะ
หอยอีกแล้ว
อันนี้อันนี้คือกี่อันก็ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาดีจัง
ใส่เยอะๆจะสวยนะคะ
เหรอคะเยอะๆคน
เอาให้เต็มเขียนเขาก็จะว่าเหมือน
แนะนำว่าถ้าเยอะๆโอเคได้ค่ะ
เหมือนแต่งงานอะ
บอกราคาอย่างชุดนี้เช่าห้าร้อยแล้วก็เครื่องประดับอีกหนึ่งร้อยนะคะ
ร้อย ห้าร้อยแล้วก็เครื่องประดับร้อยเดียว
ชุดเขียวนี่สามร้อย
สามร้อยเหรอเพราะมันเป็นสาลีอันนี้สามร้อย
ค่ะชุดสาลีสาลีค่ะสามร้อยค่ะ
มานะคะทุกคน
วันนี้นะคะ ก็หมดวันแล้วเหนื่อยมากถ่ายรูปเยอะมากโรงแรมแล้วก็คือแบบดีมากเนาะพี่ตาลเนาะ
บริการดีมาก
บริการก็ดีอ่ะสมมติว่าบริการให้คะแนนเท่าไหร่
สิบค่ะสิบไม่หักเลย
สิบ ใช่แล้วก็อาหารก็คือสิบ
อาหารอร่อยทุกอย่างทั้งกินทั้งไทยทั้งเทศอ่ะอร่อยมาก
อืม อันนี้คือบอกก่อนเลยนะว่าไม่ได้สปอนนะ
ไม่ได้ค่าโฆษณาใช่ค่ะ
เออมาเองจ่ายตังเองทุกสิ่งอย่างนะคะ
ทุกอย่าง
คือจ่ายเองหมดเลย
ก็คือ ชุดน่ะเอามาก็คือไม่พอนี่ต้องเช่าเพิ่มนะคะก็โอเคมีชุดจริงๆมีชุดให้มาแต่ตัวก็ได้
อืม ใช่ จริงๆมาแต่ตัว ครบ เครื่องหัวตุ้มหูสร้อยคอกำไลเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูของพี่ตาลนะ
ใช่ เป็นกล่องเลย
เนี่ยเขาใส่กล่องให้ด้วย อาหารค่ำค่ะคือได้แค่นี้ก็คือนอนหลับฝันดีแล้วราตรีสวัสดิ์นะคะ
ถ้าเป็นสาลีสามร้อยถ้าเป็นแลงก้าแลงก้าห้าร้อยเพราะว่าแลงก้ามันจะเป็นปักเยอะกว่าหนักกว่ามีน้ำหนักกว่านะคะแล้วก็เครื่องประดับอะ
สามร้อย เลก้า ใช่ แล้วก็สวยมาก
ทั้งแขนทั้งมือทั้งจมูกทั้งหัว
คือเลือกได้เลยเลือกได้หมดทุกอย่างเลยใช่
ร้อยเดียวคือถูกมากเอาจริงเออ
นะคะคุ้มนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่เลงก้าให้ดูนะคะของปาล์มของพี่ตันก็ยังเป็นสลีเหมือนเดิมสีเขียวเหนียวซับนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกัน
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ไป คืนนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนก่อนเพลียเงามากนะคะนี่เครื่องหัว เต็มไปหมดเปลี่ยนสองรอบสามรอบแล้วพอไหวแล้วไปนอนเลยค่ะฝันดีบ๊ายบาย พี่ตาลตื่นได้แล้ว
เขาน่าจะปิด
ฮัลโหลค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เราก็จะตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะมาแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลุควันนี้ของเรานะคะ วันที่สองจะเป็นชุดยังไงนะคะ เมื่อกี้มีคน <laughs> ลืมกดอัดให้เรานะคะ เรากินข้าวไปเสร็จแล้ว มาจิบกาแฟต่อนะคะ
กินแบบเยอะมากอะแต่ว่าลืมกดถ่าย
นะ ดีแล้วก็เลยเห็นว่ากินเยอะ ทุกคนคะเมื่อกี้ลงไปกินข้าวมาแล้วแบบชุดรัดมาก รัดเป็นแหนมเลย แล้วคือพุงก็ออกนะ เราก็เลยแบบตอน แล้วเนี่ยเราก็เลยจะมาแก้นะคะ เนี่ย ตอนแรกคือเอาเข้าแล้วเห็นปะเอาเข้าเดี๋ยวเราจะมาเอาออกอีก เออ เราก็บอกเขาว่ามันสามสิบสี่แต่จริงๆอ่ะเราต้องใส่สามสิบหกว่าเราอ้วนขึ้นไง ตอนนี้เขาเอาเข้าให้เราก็ยังไม่อ้วนขนาดนี้ นะคะอ๋อแต่ว่าขอบอกก่อนนะว่าอันนี้ของปาล์มซื้อนะคะ ไม่ใช่ของโรงแรมเช่ามาแล้วมาตัดของเขานะจะมานั่งล้อออก ห้องเขามีอ่ามีคนแต่งตัวให้แล้วเขาก็จะแบบ ถามเราพี่ตันว่าไซส์เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะเอาเข้าให้จะจัดการให้แต่ว่าเมื่อคืนเราไปเช่าดึกนะคะ
อืม
ของพี่ตันก็เลยได้เอามาแต่งตัวเองเดี๋ยวจะให้ดูว่าสวยขนาดไหนนะคะ นี่จ้าสวยมากพระมหาเทวีเจ้า
นี่นะคะอันนี้ก็คือเช่าที่
ลายแบบสวยมาก
โรงแรมนะคะ เครื่องทุกอย่างแบบ
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อคืนนี้นะคะ ประมาณสองทุ่ม
อืม
เราไป ก็มีคอ หัว จมูก ตุ้มหูทั้งหมดเนี่ยนะคะ แล้วมีกำไลอีกนะกำไลนี่นะคะ
หมดนี่คือไม่ถึงห้าร้อย
อันเนี้ยกำไลกับเครื่องทุกอย่างเนี่ย
คุ้มมากแม่
เครื่องประดับคือร้อยเดียวนะคะ ชุดชุดสามร้อยเพราะว่าเป็นสาลี แต่ถ้าแลงก้าแลงก้าจะปักเยอะ ปักกระโปรง ก็คือแลงก้าคือเสื้อครึ่งตัว
ใช่อุ้ยชุดแบบเจ้าสาวเลยสวยมาก
แล้วก็เป็นกระโปรงนะคะ แบบเยอะๆเลย แล้วก็มีปักเลื่อมทั้งตัวเงี้ยก็ห้าร้อยนะคะ แลงก้าจะแพงกว่า แต่เราไปเช็คราคามาแล้วว่าถ้าซื้อเนี่ยแลงก้าก็อยู่ที่แบบสองพันเก้าร้อยถึงหมื่นขึ้นไปเลย ก็คือแพงมากแต่สาลีก็จะมีหลากหลายแบบเป็นแบบอย่างเงี้ยนะคะ
แพงเลย
เป็นผ้าโปร่งเงี้ยก็โอเคก็ได้ แต่พอดีเมื่อวานอ่ะก็ชอบแลงก้า แต่ว่าสาลีชอบสีเขียวนี้มาก แบบอยากใส่สีเขียวเข้มนะคะ ก็เลยได้ชุดนี้มาก็สวยมาก
ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะคะเราก็ลงมาหาถ่ายรูปเนาะซึ่งแบบห้องตรงนี้นะคะ ก็จะเตรียมไว้สำหรับถ่ายรูปเลยเหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆอะแต่แบบเขามีรายละเอียด detail ดีมากคือ นะคะโคมไฟเอ่ยใดๆเอ่ยก็คือสวยงาม ตอนแรกนะคะ นึกว่าตรงเนี้ยมีไว้โชว์อย่างเดียว ไม่ใช่นะ เขาขายด้วย เราแอบเห็นราคาเขา นี่จ้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
เดี๋ยวปามจะพาเพื่อนๆเดินไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบเป็นสีชมพูแล้วก็สวยมาก ถึงแล้ว อยู่แบบถัดจากตรงนู้นมาเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนฝั่งนี้สีชมพู
ซึ่งโซนนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมาก แล้ววันนี้ใส่สีฟ้าจ้า ตัดกับสีชมพูมากเลยค่ะ เพื่อนเห็นในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่นะ แต่จริงๆก็คือแบบ สวยมาก ตอนนี้นะคะ เราก็ถ่ายรูปชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> แล้วก็พี่พนักงานน้องพนักงานบอกว่าชั้นห้านะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปอีก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ
ค่ะตอนแรกนะคะ เราก็ว่าจะขึ้นไปชั้นห้าแต่ทีเนี้ยพนักงานบอกว่าวันนี้ฝนตก เราก็เลยเออไปไม่ได้เพราะมันเป็น outdoor นะคะ ใช่เดี๋ยวเราก็จะหาถ่าย
ตอนนี้ก็เดินหารอบๆเนี้ย
ค่ะแถวในโรงแรมชุดเต็มมากจะไหม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ไปถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ทั้งวันหมดไปแล้วนะคะหนึ่งวันเต็มๆกับในโรงแรมนี้ คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่เรามาแล้วแบบมันไม่น่าเบื่อนะคะ ทุกมุมของโรงแรมถ่ายรูปได้หมดเลย แล้วก็ฝนตกเราออกไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็แบบเป็นข้อดีที่เราแบบว่าได้โรงแรมดีอะไรเงี้ย พนักงานก็บริการดีอาหารอร่อยนะคะ ทุกอย่างคือแบบดีไปหมดแล้วก็หอมนะคะ แนะนำถ้าใครอยากจะมาก็มาลองดูนะคะ จะได้แต่งตัวแบบ นี้โดยแบบไม่ต้องมีใครมอง เพราะว่าข้างนอกคือแต่งไม่ได้อยู่แล้วนะคะ จะให้แบบ ออกไปอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมโอเคใช่สานฝันสาวหมวยนะคะจะได้แต่งหน้าแบบ สไตล์นี้ไม่ได้แบบแต่งกันบ่อยๆนะคะได้ไหมหรือว่าได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วอยากจะลองมาพักที่นี่นะคะแล้วก็อยากจะทราบราคา ซึ่งราคาที่ปาล์มกับพี่น้ำตาลมานะคะก็จะอยู่กันที่
รวมหมดทุกอย่าง
อ่าหนึ่งพันหกร้อยกว่าบาทนะคะแต่ว่าอันนี้ราคาก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ช่วงเนาะเดี๋ยวถอดออกก่อนรำคาญ <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดราคาเต็มห้องที่เราอยู่เนี่ยนะคะสองเตียงก็จะเป็นห้องดีลักซ์แบบปกติทั่วไปเลยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย แต่ว่าเราอะได้มาในราคาโปรนะคะช่วงนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะแต่ว่าบางคนก็จะได้ราคาถูกกว่านี้หรือว่าจะแพงกว่านี้ก็แล้วแต่ใครจะจองได้เท่าไหร่นะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากดูคลิปหน้าก็คอมเมนต์กันมานะคะว่าอยากจะให้ไปไหนหรือว่าอยากจะให้แต่งลุคอะไรนะคะเราก็จะไปหาอะไรมาเล่นกันอีกสนุกดีค่ะชอบนะคะหรือว่าใครมีที่เที่ยวแนะนำของอร่อยหรือว่าอยากจะให้พาไปดูโรงแรมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะอยากไปค่ะแต่ว่าไม่รู้จะไปไหนนี่ก็คือมาอุดรนี่ไม่ได้ไปไหนเลยนะอยู่แต่ในโรงแรมนะคะเพราะว่า เราก็กลัวโควิดเหมือนกัน ไปแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะบ๊ายบาย